สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับเรามาดูผลออกวันที่ห้าเดือนเจ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็เป็นสูตรคิดคำนวณนะครับเอาผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณนะครับวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับ ก็จากศูนย์ถึงเก้านะครับตัดให้เหลืออยู่แค่สองชุดนะครับที่มีโอกาสมานะครับ ที่มีโอกาสมามากกว่าเลขตัวอื่นนะครับ ครับก็ เรามาดูผลกันเลยเนาะนะครับก็ทุกแนวทาง นะครับผลที่ให้แนวทางที่ให้นะครับก็มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดเนาะผมก็พูด ต้องพูดเนาะ ครับก็มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดแล้วก็ ขอให้ทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกแนวทางนะครับที่นำไปใช้มีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบผลออกเป็นแค่การคิดและการคำนวณวิเคราะห์ตัวเลขเท่านั้นนะครับ ครับเรามาดูผลออกลาวสามัคคีนะครับเมื่อวานนี้ให้เด่นวันที่ห้า ให้เด่นที่หกกับแปดนะ ซึ่งก็เข้าที่หกนะครับ เข้าที่หก แต่มันแยกกันมาสองตำแหน่งนะครับ <laughs> นี่ครับสลับกันเนาะ ก็ถือว่าตัวเจาะนะครับตัวเจาะหลุดนะครับส่วนหกเข้าวิ่งลูดนะครับออกหกสามนะครับผมหับให้ที่หกเก้า นะครับ หกศูนย์หกหนึ่งนะครับส่วนแปดก็แปดห้าแปดสี่แปดสามนะครับ ก็ตัวประกบก็ติดหนึ่งติดสาม ส่วนเลขเด่น เจาะไม่เข้านะครับอันนี้เจาะไม่เข้า ลาวสามัคคีก็เข้าแค่เลขหกวิ่งลูดนะครับ กับเรามาดู วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ก็ออกหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งนะครับก็เข้าแค่ตัวประกบนะครับ ส่วนเลขเด่นผมหลุดนะครับอันนี้ นะครับ <coughs> เลขเด่นเด่นมันหลุด ครับไปกันต่อที่ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับผมให้เด่นที่สี่กับห้านะครับผลออกนะครับแปดหกแปดหนึ่งหนึ่ง ก็เหมือนเดิมนะครับตัวประกบมาเหมือนกัน หนึ่งมาเหมือนกันแต่ว่าเลข เด่นผมหลุดนะครับ ก็ถือว่าหลุดเนาะนะครับหลุดสองแนวทางนะครับก็วิ่งหลุดอย่างเดียวนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านด้วยนะครับ ครับเรามาตามกันต่อเนาะวันที่ ครับเรามาดูวันที่หกกันนะครับหกเดือนเจ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันนี้ลาวสามัคคีผมให้เด่น เด่นที่เจ็ดกับหก ไอเด่นที่เจ็ดกับหกนะครับส่วนตัวเจาะนะครับก็เจาะไปหกชุด มี เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดสาม หกแปด หกเก้า แล้วก็เจ็ดศูนย์ แปดหกเก้า หกแปดหก เจ็ดหกศูนย์นะครับ ได้ชุดนี้นะครับ ส่วนสามตัวก็จับให้ชุดเดียวนะครับสามตัวจับให้ชุดเดียว ก็จับที่เก้าเจ็ดสี่ ระวังเลขเจ็ดเป็นเลขหนึ่งนะครับระวังเลขเจ็ดเป็นเลขหนึ่ง ครับตัวเน้นนะครับก็ ผมเน้นให้ที่เลขเจ็ดนะครับชุดติดเจ็ดก็มีสามชุด มีเจ็ดห้าเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดสาม นะครับส่วนสามตัวตามนี้เลยนะครับเก้าเจ็ดสี่ นะครับก็เลขเจ็ดก็ให้ระวังเลขหนึ่งไว้นะครับ ครับไปกันต่อที่ลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี วันนี้ผมให้เด่นที่ห้ากับเก้า เด่นไปที่ห้ากับเก้า ส่วนตัวเจาะ หกชุดเหมือนกันนะครับ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ส่วนห้าก็มีนะครับห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสอง แบบสามตัวจับไปชุดเดียวนะครับ หนึ่ง เก้า แปด นะครับ หนึ่งเก้าแปด เก้าก็ให้ระวังหกไว้นะครับหนึ่งเก้าแปด ส่วนตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่เก้านะครับ เน้นให้ที่เก้า ชุดติดเก้าก็มีเก้าหก นะครับเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าแปดนะครับส่วนเลขเก้าก็ให้ระวังเลขหกไว้นะครับ ก็ไปกันต่อที่แนวทาง ลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้เด่นที่ ห้ากับหก ไปเด่นที่ห้ากับหก ส่วนตัวเจาะเจาะให้มันเหมือนกันครับหกชุด มีห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสี่ หกสามแล้วก็หกสอง ส่วนสามตัวจับให้หนึ่งชุดนะครับจับที่หนึ่งหกสอง หนึ่งหกสอง หกให้ระวังเก้านะครับให้ระวังเก้า เก้าก็ให้ระวังหก ดูตัวเน้นนะครับเน้นในที่หกนะครับเน้นในที่หก ท่านใดไม่ชอบเลขหกก็จับที่เลขห้านะครับท่านใดไม่ชอบเลขหกให้ก็จับที่เลขห้าเนาะ ก็มีหนึ่งหกสอง ระวังเก้านะครับจับไปที่หก สามตัวนะครับ ครับเรามาทวนกันอีกรอบนะครับวันที่หกเดือนเจ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับลาวสามัคคีผมให้เด่นที่เจ็ดกับหกนะครับเน้นให้ที่เจ็ด ส่วนเจ็ดก็มีเจ็ดห้า เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดสามนะครับหกก็หกแปด หกเก้าแล้วก็หกศูนย์นะครับสามตัวจับให้ชุดเดียวนะครับเก้าเจ็ดสี่ครับระวังเลขหนึ่งนะครับสามหรือว่าท่านจะเอาไปตัดเล่นก็ได้นะครับสี่ตัวนี้เอาไปวินก็ได้นะครับ กับลาว วี ไอ พี นะครับไปต่อที่ลาว วี ไอ พี ให้เด่นที่ห้ากับเก้านะครับเน้นที่เก้าเจาะที่เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่งแล้วก็ห้า สองนะครับสามตัวก็หนึ่ง เก้า แปด เก้าให้ระวังหกนะครับหรือเอาจะไป เอาไปวินก็ได้นะครับ ครับส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับให้เด่นที่ห้ากับหกนะครับเน้นให้ที่หก ส่วนห้าก็มีห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้านะครับตัวที่ไม่ได้เน้นนะครับส่วนหกก็หก สี่ หก สาม หก สองนะครับสามตัวจับให้ที่หนึ่ง หก สองครับระวังเก้านะครับหก ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีแค่นี้เนาะก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่หกเดือนเจ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับขอให้หยิบจับตัวที่ถูกไปใช้นะครับ ทุกแนวทางเนาะใครนำไปใช้ก็มีความเสี่ยงนะครับก็เป็นแค่การคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขเท่านั้นนะครับครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ